ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับผม นี่นะครับ เรามีนะครับหมวกกันน็อกใบใหม่นะครับผม ของ FUSE นะครับ นี่นะครับผมเป็นของแฟนผมนะ แฟนผมเนี่ยใช้ตัวนี้แหละนะ2 ปีแล้ว แล้วทีนี้สีมันซีดแล้วก็นวมมัน ไม่ค่อยดีแล้วนะครับ ก็เลย เบิกใหม่ให้แฟนใช้นะครับผมซึ่งใช้ดีนะ โอเคเลยนะครับ แล้วก็ราคาคุ้มค่ามากนะครับ นี่นะครับ นี่ ตัวนี้นะครับจะเป็นนะครับตัว NRX EVO นะครับผมในส่วนของสีเนี่ยจะเป็น Flamingo นะครับ Green นะครับผมไซส์ L นะ นี่นะครับลายจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูตัวจริงกันนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับผม นี่นะครับ กล่องจะเป็นแบบนี้ โอเค เรามาแกะกันเลยนะ โอเค มือนึงผมถือกล้องมือนึงผมถือนี่นะ มีด โอ <laughs> เคแกะ เดี๋ยวเราเฉือนตรงไหนก่อนดี นี่ก่อน นี่ก่อน โอเค เดี๋ยวผมถือกล้องดีๆกัน สดๆนะ เปิดพร้อมกันดูพร้อมกันนะครับ โอเค นี่เราก็แกะเลย อุ้ย ขาด <laughs> ยังไงดี อุ้ย ทะลุไปแล้ว อ่ะ แง้มมาเลย โอเค แกะแบบทุลักทุเลนะ มือหนึ่งผมถือกล้องอ่ะ ต้องขออภัยด้วยนะ เพราะเราแกะกล่องกันสดๆไง นี่ แกะออกมาเลยนะ ก็แกะแป๊บหนึ่ง โอเค นี่ ตัวนี้ก็ราคาประมาณอยู่ที่ประมาณหลักพันนิดๆนะครับผม ไม่แพงนะครับตัวนี้ โอเค ออกมาอย่างดีนะ เดี๋ยวเราดูข้างในกันนะ โอเค เราจะแกะด้านในก่อน อ๋อ มีเทปกาวติดมา โอเค ขอเวลาแกะแป๊บหนึ่งนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะ ผมต้องใช้มือสองมือแกะนะ โอเค ผ้าก็จะ มันใช่ผ้าหรือใช่กระดาษไหมไม่รู้นะ ผมก็ไม่แน่ใจอ่ะ มันเหมือนกระดาษอ่ะ เป็นกระดาษ มันไม่น่าใช่ผ้านะ โอเค แกะหมวกออกมา โอเค ออกมาแล้วโอ้ยน่ารักมากลาย <laughs> ก็เลือกกับแฟนนะลายนี้นะครับ นี่ตั้งใจจะซื้อให้ใส่นะครับอยู่แล้วนะครับผม เฮ้ยสวยอ่ะนะ สีโอเคอ่ะ สีสวยเลยนะครับ เข้ากับนินจาผมเลย นี่ด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้นะ เป็นรูปอะไรอะเป็ดปะ คิ้วนะครับ โอเค ก็ด้านหลังก็จะเป็นสปอยเลอร์นะ สวยอ่ะ ตัวเก่ารู้สึกจะเป็นสปอยเลอร์เล็กๆอ่ะที่แฟนใช้อ่ะ แต่ตัวนี้มาแบบสปอยเลอร์แบบสปอร์ตเลยนะ นี่สวยเลยนะครับ โอเค ดูรอบหมวกกัน นี่จะเป็นเป็ดคู่นะด้านบน แล้วก็ด้านหน้าหมวกเนี่ยจะมีรูระบายอากาศ1ช่องนะครับ นี่ตรงนี้ที่คางแล้วก็ด้านบน2ช่อง โอเค แล้วก็ในส่วนของชิวเนี่ย ชิวเพื่อนเห็นปะ มันจะเป็นสีชา มันออกชานะนี่ มันไม่ได้เป็นสีใสนะ ก็คือตัวเนี้ยมันจะไม่มีแว่นนะเพื่อนๆ มันจะไม่มีแว่นก็คือมันจะเป็นสีชาเลยอะตรงชิวนะ นี่ เป็นแบบนี้ ก็คือเวลาเรา ขับแดดจ้าๆ มันจะช่วยได้นะ ชิวตัวนี้ เรามาดูนวมข้างใน นวมข้างในก็ธรรมดานะ ไม่ได้หรูหราอะไรมาก แล้วก็จะมีตัวนี้แผ่นปิด ใต้คางมาให้ด้วยนะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นกิฟล็อกนะ กิฟล็อก โอเค ด้านในก็ไม่มีอะไรนะ ก็เป็นนวมธรรมดาเลยนะครับ เนี่ยจะเป็นแบบนี้ ก็คล้ายๆกับตัวเก่าเลยนะ นวมตรงเนี้ย ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ โอเค แล้วก็อะไรอีกอ่ะ ใส่แว่นได้ไหมเดี๋ยวดู ก็ไม่มีช่องเว้าใส่แว่นมาให้นะ ไม่มี แต่ถ้าใส่ยัดเข้าไปก็น่าจะยัดได้ละมั้ง คิดว่านะ แล้วก็ในส่วนของข้างในนะ ช่องใส่บลูทูธ เดี๋ยวผมดูก่อนว่ามีป่ะ มันต้องเบาให้ป่ะ มีไหมอ่ะ ดูข้างในก่อน ช่องเมาส์บลูทูธเหรอ ไม่น่ามีนะ เนี่ย ไม่น่ามี ไม่มีนะครับ ไม่มีช่องเว้า เฮ้ย หรือว่าเขาทำเป็นรูให้แล้ว เดี๋ยวแงะดูก่อน ไม่มีว่ะ ไม่มีช่องใส่บลูทูธนะ รุ่นเนี้ย ก็คงต้องมาไปเล่นตัวอื่นอะถ้าอยากแบบได้ใส่บลูทูธด้วยอะ เพราะว่าลายมันสวยไง แล้วก็เขียวชมพูนะ มันเข้ากับรถนะซึ่งรถนินจามันเป็นสีเขียวอะ ประมาณนี้อะสวยดีสวยดี โอเคเรามาดูน้ำหนักของหมวกกันนะ หมวกใบนี้เบามากเบามากนะครับนี่ดู 1,130 กรัมนะ บวกลบ50ด้วยอ่ะ โคตรเบาอ่ะ เบาจริง ใส่สบายนะเบานะ นี่รองรับ มาตรฐานนะฮะมอก.ด้วย นี่เลยนะ ผมว่ามันเป็นพลาสติก ABS ป่ะ เนี่ยหมวกเนี่ย น่าจะเป็นพลาสติก ABS นะที่ทำในส่วนของ หมวกอ่ะ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีหลายไซส์นะหลายขนาดนี่ตามนี้เลย นี่ มี S M L แล้วก็ XL นะครับผม ก็ไม่ได้ใส่ให้ดูนะ แต่ก็สวยอ่ะ สวยมากเนี่ยผมชอบสปอยเลอร์มากเลยอ่ะ มันดูสปอร์ตดีอ่ะเวลานั่งเห็นป่ะ มันมีสปอยเลอร์เดี๋ยวนี้ถ้าไม่มีสปอยเลอร์ยุคนี้แล้วนะคือถ้าไม่มีสปอยเลอร์เนี่ยคือแบบ โอ้ย ผมว่ามันเป็นยุคเก่าอ่ะแต่ว่าอันนี้ยุคใหม่มันต้องมีดิ มันต้องมีสปอยเลอร์อ่ะรถสปอร์ตนะทรงสปอร์ตเนี่ย มันจะได้สวยๆเนาะเวลาเราขับขี่หรือว่านั่งซ้อนท้ายอะไรเงี้ย ผมว่าโอเคเหมาะสมกับราคานะแล้วก็การใช้งานอ่ะแฟนใช้แบบนานมากจนแบบตัวเก่าอ่ะสีถลอกไปเลยอ่ะ ประมาณนั้นเลยเดี๋ยว เอานี่ออกก่อน นี่มีดโอเค ดูแต่หมวกอ่ะ สวยนะการทำสี ก็โอเคอ่ะ เนียบอยู่เนียบอยู่นะการทำสีอ่ะ เนียบอยู่โอเคอยู่ ไม่มีสีอันนี้เลยนะ ไม่มีเม็ดสีอะไรเลย สวยเลยอ่ะ โอเคส่วนวันนี้ก็มาแกะกล่องนะครับหมวกของแฟนใบใหม่นะครับ ตัวนี้จะเป็น FUSE นะครับผมส่วนชื่อรุ่นเนี่ยก็จะเป็น นี่เลยนะ NRX EVO นะครับ สีก็เป็น Flamingo Green นะครับโอเค นี่หมวกใบใหม่นะ โอเคครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผม โอเค ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามนะครับ กดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ เรื่อยๆเลยนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว